สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ เข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้กวางจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรก ครึ่งปีแรกนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกๆการอัปเดตค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานให้กับชาวมังกรกันนะคะ ขอพลังงานให้กับ อูชาวมังกรนะคะ ในช่วง ครึ่งปีแรกหน่อยค่ะ อืมในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ กวางรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอสมควรเลยนะคะ เปิดปีมานะคะ ใต้สำรับเป็นควีนถือเหรียญนะ เอ่อ เปิดในช่วงต้นปีนะคะ พลังงานหลักได้เจ็ดถ้วยนะ ขยายได้สองดาบ แล้วก็ Strength สำหรับชาวโสดก่อนละกันเนาะ ก็รู้สึกว่าตัวเราค่อนข้างฟุ้งๆอะค่ะ ในช่วงต้นปีมกรากุมภาเนี่ย มันเหมือนกับว่า คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ หรือ อีกในหนึ่งก็คือมีหลายๆคนที่แวะเวียนเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรา แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเราเหมือนกับเรายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเขา อย่างแท้จริง มันก็เลยทำให้เราสับสนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วเราควรจะเปิดประตูบ้านต้อนรับใครดี เราเหมือนมีกำแพงในตัวเองนะ เราพยายามปิดกั้นปิดใจเพื่อ มันเหมือนกับเราสร้างความเข้มแข็งให้มันเป็นเกราะภายนอกเพื่อปกป้องความอ่อนนิ่มของในใจตัวเราเอง กวางค่อนข้างสัมผัสได้ว่าตัวเรายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรบางคนเนาะ ในพลังงานที่ตรงกับกวางกำลังอ่านอยู่นะคะ ตัวเรายังไม่พร้อมในการมีความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นต่อให้มีออปชันตัวเลือกเข้ามาเนี่ย ตัวเรายังไม่พร้อมจะเปิดใจ แล้วก็เรายังพยายามเป็นคนที่แข็งนอกเพื่อปกป้องความอ่อนแอภายในตัวเราเองนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ ก็มองว่า ชาวมังกรหลายคนเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกับหลายๆคนเลยทีเดียวนะ แต่ว่า เรายังลังเลอะเราไม่แน่ใจเลย คือเป็นกวางรู้สึกว่า ในหลายๆราศีที่กวางเปิดมาเนี่ยในช่วงต้นปีมันเป็นเป็นเป็นช่วงภาวะของความฟุ้งๆหน่อยอืมตัวเรายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แต่เหมือนกับว่าสำหรับชาวมังกรบางคนที่มีคนคุยมานานแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากจะตัดสินใจได้แล้วนะว่าคนไหนกันแน่ที่เราจะพัฒนาแล้วสานสัมพันธ์อย่างจริงจัง แต่เรายังไม่พร้อมอะแต่ก็รู้สึกว่ามีคนใดคนหนึ่งที่ทำให้เราอ่อนระทวยได้สำหรับเอ่อ หลายๆคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับเราตรงนี้ แต่เราเองอะยังไม่กล้าตัดสินใจ แต่ก็รู้สึกว่า มีใครบางคนที่มาวินแล้วก็โดดเด่นทำให้เรารู้สึกว่า จากสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างเกราะมาป้องกันความอ่อนแอในใจอะเราหวั่นไหวมากๆกับคนคนนี้ แต่เราเองก็ยังไม่อยากที่จะแสดงมุมนั้นให้เขาได้รับรู้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะระมัดระวังการมีปัญหา จากปัจจัยอื่นๆที่ไม่ใช่ปัจจัยของเราเองนะคะ เป็นปัจจัยภายนอกเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนอื่นๆที่ มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ทำให้มันมีความอาจจะเข้าใจกันผิดหรือมันมีการที่อาจจะมีการงอนใส่กันเงียบใส่กันแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่ายังไงซะความสัมพันธ์นี้จะยังหนักแน่นมั่นคงอยู่แต่มันก็จะมีความแกว่งๆเบาๆมีการทะเลาะกันเบาๆบ้างในช่วงต้นปีนะคะสำหรับคนมีคู่แต่กวางยังไม่เห็นปัญหาที่มันร้ายแรงเนาะทีนี้ในช่วงมีนาเมษานะคะช่วงซัมเมอร์เนาะเอ่อในสำหรับคนมีคู่เอ้ยสำหรับคนโสดก่อนก็รู้สึกว่าเราอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีการตบตีแย่งชิงบุรุษหรือสตรีบางบางคน อาจจะเป็นไปได้ว่าเราได้ไปคุยกับคนที่เขามีคนคุยเยอะๆหรือเราได้มีโอกาสไปเรียนรู้รู้จักกับคนที่ อืมเขาเขาอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้หรอกแต่เขาเป็นคนที่มีหลายๆคนแวะเวียนอยู่ในตัวเขาก็รู้สึกว่าสำหรับคนโสดที่เจอสถานการณ์นี้ตัวเราจะพยายามดึงตัวเองออกมามันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้คุยกับเขาอย่างชัดเจนหรือเป็นคนคุยแต่เพียงแต่ว่าอาจจะได้มีการสานสัมพันธ์กันเบาๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเราไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงโคจรนั้นก็รู้สึกว่าเราจะพยายามเอ่อดึงตัวเองกลับมาเป็นคนโสดที่สวยๆหล่อๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะดึง power ตัวเองกลับมาแล้วก็เหมือนกลับมานั่งอยู่บนบัลลังก์ของตัวเองแล้วก็เป็นคนทรงเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคนที่มีคนคุยระมัดระวังเรื่องดราม่าที่จะเกิดขึ้น จากการที่ไม่เราหรือเขาเนี่ยมีคนคุยหลายๆคน เอ่อ แล้วเป็นไปได้ว่า เอ่อในสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะ move on ตัวเองออกมาจากคนที่สร้างความวุ่นวายให้กับเรานะคะเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วอะคือเราไม่จำเป็นจะต้องไปตบตีแย่งชิงกับใครนะคะก็รู้สึกว่าตัวเราจะดึงตัวเองกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราทรงคุณค่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันในคู่ตัวเองนะก็รู้สึกว่า มันมีสัญญาณของการที่อาจจะมีการมีปากมีเสียงกัน ก็รู้สึกว่าปัจจัยภายนอกค่อนข้างสำคัญมากๆกับชาวมังกรที่มีคู่ อาจจะมีเสียงจากเพื่อนจาก วงสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เป็นประเด็น หรือบางทีบางครั้งเนี่ยต้นตอของเรื่องอาจจะเป็นปัญหาที่มาจากเพื่อนเขาหรือเพื่อนเรามาปรึกษาแฟนของเราหรือมาปรึกษาเรา แล้วมันมันเลยลุกลามทำให้ตัวเราอะมาทะเลาะกับคู่ของเราเองนะคะ ต้องระมัดระวังนะ แต่ก็ว่าสุดท้ายยังไง passion ดีๆ ยังมีอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ สุดท้ายแล้วปัญหาเนี่ยก็จะคลี่คลายไปได้ทั้งสองคนเนี่ยโอเค อาจจะยังมี ภาวะอารมณ์ความขุ่นมัวขุ่นมัวกันไปบ้าง แต่ก็ยังจับจูงมือกันที่จะ ที่จะเดินหน้าต่อไป อืม ทีนี้ในช่วงก่อนกลางปีนะคะสำหรับคนโสดนะกวางรู้สึกว่าใครที่โสดตั้งแต่ต้นปีก็จะยังคงความเป็นโสดนะ แต่เหมือนกับว่าเราจะกลายมาเป็นคนโสดที่สวยหล่อทรงเสน่ห์มากๆ แล้วก็ในเรื่องของการเงินค่อนข้างปังสำหรับชาวโสดนะคะ เป็นคนโสดที่สวยๆหล่อๆ แล้วก็ เป็นคนที่ใครๆก็แบบ รู้สึกว่าอยากที่จะเข้าหา แต่ตัวเราน่าจะยังเลือกที่จะไม่ ไม่ไป response หรือไม่ไป เอ่อสร้างความสัมพันธ์อะไรกับใครที่มันมีความลึกซึ้ง เราค่อนข้างที่จะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นเก้าเหรียญนะ เก้าเหรียญมันคือพลังงานคนโสดอยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่ามีคนแอบสืบแอบส่องเรานะ ก็รู้สึกว่าสำหรับคนโสดนะคะ หลายๆคนเลยอ่ะพยายามแอบสืบแอบส่องเรา แล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่ ไม่เราก็เขาอ่ะเป็นคนที่เลือกเดินจากมา ก็รู้สึกว่าพลังงานตรงนี้ยังคงวนเวียนอยู่กับเรา แต่ก็มองว่าเขาน่าจะยังไม่เข้ามาในช่วงกลางปีหรอก แต่มันมีใครบางคนที่แอบสืบแอบส่องเรา แล้วก็ยังอยากที่จะวนเวียนกลับเข้ามา อาจจะเป็นเราก็ได้ที่เคยถูกเขาทิ้ง หรือเราเป็นคนทอดทิ้งเขา แต่ เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทิ้งเขา เขาก็ยังคงรู้สึก ยังคิดถึง แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเคยเป็นคนทอดทิ้งเรา เขารู้สึก เขารู้สึกแย่กับการกระทำนั้นนะ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะวนกลับมา เขาส่องเราหนักมากๆในช่วงกลางปีนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยระมัดระวังนะ ก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงมีนาเมษาพอเราเลือกที่จะดึงตัวเองกลับมาเนี่ย เราอาจจะกลับมากลายเป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่ง อืม กลับมากลายเป็นคนโสดที่ รู้สึกว่าเรา happy มากกว่ากับการอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับใครนะ พลังงานคล้ายๆคนโสดก็รู้สึกว่านัยยะความหมายไปในทางเดียวกัน แต่ก็จะยังมีคนแอบสืบแอบส่องอาจจะเป็นคนที่เราเดินหันหลังจากมานี่แหละ เขามีความรู้สึกว่าเขายังโหยหาความรักความเมตตานะคะ แล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มันเคยมีร่วมกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เขารู้สึกว่าการที่เรา หนีห่างออกมาเนี่ย เขาเหมือนถูกทอดทิ้งให้เหน็บหนาวอยู่ท่ามกลางหิมะอันเดียวดายนะคะ อืม เสื้อผ้าขาดวิ่นเลยดูหน้าตานะคะ แบบว่าเศร้าหมองนะคะ เขายังแอบสืบแอบส่องเราตลอดเวลา สำหรับคนที่มีคู่ ก็รู้สึกว่า เอ่อ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังดำเนินต่อไป แต่ว่าต่างคนต่างให้อิสระกันมากขึ้น มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ยึดติดกันมากมาย แต่ว่าต่างคนต่างยัง ยังรู้สึกเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน อาจจะมีบางโมเมนต์บ้างที่ก็รู้สึกว่าต่างคนต่างไปโฟกัสกันเรื่องงาน แล้วก็ปังมากๆทั้งคู่เลย อาจจะมีบางโมเมนต์ที่มีความเหงาเข้ามาเกาะกุมหัวใจไปบ้าง เพราะมันเหมือนกับต่างคนต่างให้อิสระกันมาก พอมันอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะ มันก็จะมีข้อเสียตามมา ทีนี้เหมือนกับว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางคนอาจจะมีความจำเป็นที่ อ่า มันอาจจะอยู่ห่างกันทำให้มันมีความแบบ ต้องใช้วิธีการสืบการส่อง ถือว่าแบบมันไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์จะยังหนักแน่นมั่นคงไปกันได้สำหรับชาวมังกรที่มีคู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีโมเมนต์ความเหงา แต่ในเรื่องของ เอ่อ ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยก็รู้สึกว่าจบลงไปแล้วตั้งแต่ช่วง มีนาเมษา พอพฤษภามิถุนาเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่มากขึ้น แต่มันจะเป็นการเข้าที่ที่ ค่อนข้างหลวมๆ เป็นความสัมพันธ์ที่จะหลวมๆหน่อยนะ จะไม่ได้ยึดติดกันมาก แล้วก็ไม่ได้แบบต้องคุยกันตลอดเวลา หรืออัปเดตอะไรกันตลอดเวลา ค่อนข้างให้อิสระต่อกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำชาวมังกรสักหน่อยนะ ขอคำแนะนำให้กับชาวมังกรค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สามไม้เท้านะคะ แปดดาบ แล้วก็ The World ก็รู้สึกว่าต้องใจเย็นๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ก็รู้สึกว่าในเรื่องของมันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวจริงๆ อาจจะเป็นทั้งสามสถานะเลยก็ได้นะคะ เอ่อ ใจเย็นๆ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องมีการรอคอย บางครั้ง การรอเป็นสิ่งจำเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราไม่สามารถที่จะเร่งรีบอะไรให้มันเป็นไปตามใจเราได้นะคะ แล้วก็พยายามอย่า อย่าสร้าง เอ่อ ปัญหาขึ้นมาจากความคิดของตัวเอง พยายามอย่าฟุ้งซ่าน ก็รู้สึกว่าในช่วงต้นปีมันมีความฟุ้งจริงๆ สถานการณ์มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันแย่มากขึ้นไปกว่านั้นอีกก็คือความคิดและจินตนาการของเราเองนะคะ จะเห็นว่าแปดดาบเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเรา มันไม่ได้ขวางทางเราอยู่ ถ้าเราเปิดตามามองสถานการณ์จริงจะเห็นว่าเราสามารถเดินออกมาจากตรงนี้ได้เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันแบบว่าเป็นอุปสรรคขวางกั้นเรานะคะ แล้วก็ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือสำหรับบาง บางคนที่มีคู่มี มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันกำลังจะสมบูรณ์มากขึ้น อ่ะ อะไรที่มันเคยเป็นสิ่งไม่ดีมันกำลังจะจบลง แล้วก็มันกำลังจะเริ่มไซเคิลใหม่ๆที่มันเป็นไซเคิลที่ดีงาม แล้วก็ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเบ่งบานต่อจากเนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะมาเติมเต็มเราในทุกๆมิติในชีวิตเลยนะคะ หรือถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วกวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่จะยิ่งเติมเต็มกันและกันมากขึ้นไปอีกเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปความรักประจำเดือนนะ จะรีบตามมาค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ